คลิปนี้ตี๋ไอซ์จะมาแชร์เทคนิคใช้เครื่องคิดเลขใน iPhone ให้เซียนยังกะเรียนมานะครับผมเผื่อใครเอาไปใช้เรียนเอาไปใช้ทำงาน มันจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมใช้แอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขใน iPhone เนี่ยบางทีก็แค่ทำการกดคิดเลขคิดเลขคิดเลขกดลบนู่นนี่นั่นธรรมดาปกตินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทาง iPhone เนี่ยเขาก็ได้ซ่อนฟีเจอร์นะหรือว่าเทคนิคต่างๆ ให้มันใช้งานเครื่องคิดเลขได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบางทีบางคนนะเอาไปใช้ในเรื่องของการเรียนเอาไปใช้ในเรื่องของการทำงานเนี่ยเครื่องคิดเลขใน iPhone ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สะดวกสบายมากๆแค่เปิดมือถือมาปุ๊บ ได้เลยนะครับผมแต่ตี๋ไอซ์จะเอาเทคนิคที่ทำให้มันใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมเผื่อใครเอาไปใช้แบบให้มันเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไหนๆเราก็ซื้อมาเนี่ยต้องใช้มันให้เต็มซะหน่อยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด subscribe ให้กับ channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันน่าจะได้มาเจอเทคนิคดีๆแล้วก็รีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้อีกนิดนึงแล้วกันเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้เข้ามาดูแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับ อย่างแรกสุดๆเลยนะครับผมให้เข้ามาที่แอปเครื่องคิดเลขนะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับให้เข้ามาที่แอปเครื่องคิดเลขตรงนี้เลยนะปกตินะครับถ้าเราทำการคำนวณอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเราพิมพ์ 5,200 ตึกไม่ใช่ 5,900 สิพิมพ์ 5,920 นะครับ บวกกับ 659 แต่จริงๆแล้วเรากดผิดนะครับอยากจะเป็น650 เฉยๆเนี่ยแต่เราพิมพ์ไป 659 แล้วนะครับเอ้าปกติเราจะทำการกดลบด้วยตัว C ตรงนี้ใช่ไหมครับปั๊มอ้าวหายไปหมดเลยหายไปหมดเลยนะครับผมมันก็ทำให้เราต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ตั้งแต่ตัวเลขเริ่มต้นเลยนะครับจริงๆแล้วมันมีเทคนิคนะอย่างเช่นเมื่อกี้เราพิมพ์ไป600 500อะไรสักว่าไปนะฮะตึ้ง อ่ะแต่พอเราพิมพ์ผิดนะครับเราพิมพ์ผิดเราสามารถ ปัดตรงนี้ได้นี่เพื่อลบทีละตัว เพื่อลบทีละตัวได้เลยนะครับปึ๊กแล้วก็ใส่เป็นตึงตึง แงบ ตึงแงบตึงแงบแงบปัดไหนปัดตรงไหนก็ได้นะครับปัดซ้ายปัดขวาลบเหมือนกันได้หมดเลย ไม่ต้องแบบว่า อ้าวหายหมดเลยนะฮะถ้ากดตัว C นี่คือหายหมดเลยแต่วิธีนี้จะทำการลบทีละตัวได้เลยนะครับผมช่วยประหยัดเวลาด้วยนะถ้าเราแบบกด คูณไปแล้วอ่ะแล้วนี่เป็นตัวที่2นะครับ ค่อยๆลบไปนะมันก็จะออกมาเป็นค่าให้เราได้อยู่นะครับไม่ต้องหายไปหมดเลยนะวิธีนี้วิธีแรกนะครับส่วนวิธีที่2นะครับอันนี้ถ้าใครเป็นสายวิทยาศาสตร์นะ มันจะต้องมีการคำนวณยุบยับเยอะแยะค่าพายค่าไซน์คอสแทนอะไรอีกไม่รู้นะครับผมหลายอย่างเลยบางทีต้องไป ซื้อเครื่องคิดเลขที่มันมีปุ่มคำนวณแยกตรงนั้นขึ้นมาจริงๆเครื่องคิดเลขใน iPhone ก็สามารถทำได้นะครับผมเพียงแค่เราทำการพลิกมันนอนลงมาเว็บ อ้าวไม่มานะครับลืมไปตั้งค่าเพราะว่าตี๋ไอล็อกไว้นะครับนี่ล็อกไว้อยู่นะเงียบ พอเราพลิกมันลงมา ก็จะได้เป็นเครื่องคิดเลขนะครับที่มาพร้อมกับ ค่าทางวิทยาศาสตร์ต่างๆนานานะครับผมอันนี้เผื่อใครที่ เรียนฟิสิกส์เคมีชีวะนะฮะก็ต้องอาจจะเอาไปใช้ได้หรือใครเป็นสายหมอสายแพทย์ที่ต้องคำนวณสายนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องคำนวณเยอะๆนะครับตรงนี้ก็มีค่ามาให้หมดเลยแต่อันนี้ไม่รู้แต่ไอไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับผมทิ้งคือลืมอาจารย์ไปแล้วนะครับ <laughs> อันนี้คือเทคนิคที่2นะครับส่วนเทคนิคถัดมานะครับอันนี้น่าจะช่วยให้ใครหลายๆคนสะดวกสบายกับการเอา ผลลัพธ์ของเครื่องคิดเลขนะครับผมไปใช้นะอย่างตืดตี๋ไอกรอกไปปั๊บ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  คูณ52โอ้เราได้เลขมายาวเหยียดยาวเหยียดนะครับบางคนก็ต้องมานั่งจำ503 ล้านเขามานั่งเขียนอีกทีหนึ่งไปพิมพ์อีกรอบแต่จริงๆตรงนี้เขาสามารถกดค้างนะครับเพื่อคัดลอก Copy ผลลัพธ์ตรงนี้ออกไปได้เลยแง่แล้วเราก็เอาไปวางในไหนก็ได้นะครับไปวางในโน้ตก็ได้ นี่ก็เอาผลลัพธ์ออกมาวางในโน้ตได้เลยไม่ต้องจำเองนะครับกด คัดลอกแล้วก็เอาไปวางได้เลยในแอปต่างๆได้เลยนะไม่ต้องนั่งจำนะครับเทคนิคถัดมานะครับผมอันนี้จะเข้าเครื่องคิดเลขยังไงให้มันรวดเร็วบางทีบางคนเนี่ยมีแอปยุบยับยุบยิบเต็มไปหมดเลยเหมือนตี๋ไอนะครับอันนี้เข้าได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ปัดปุ่ม Control Center ลงมานะครับหรือว่าถ้าใครเป็นรุ่น iPhone ที่มีปุ่ม Home อยู่เนี่ยอาจจะปัดจากข้างล่างขึ้นมานะครับผมแล้วก็หาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปเครื่องคิดเลขตรงนี้ถ้าเป็นพื้นฐานไม่มีใครปรับอะไรเนี่ยมันก็จะมีมาให้เลยนะครับเป็นรูปเครื่องคิดเลขตรงนี้นะแตะปุ๊บเข้าแอปเครื่องคิดเลขให้ปั๊บเลยนะครับแตะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเข้าเครื่องคิดเลขให้ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคถัดมาที่ทำให้เข้าใช้งานเครื่องคิดเลขได้ไวมากยิ่งขึ้นส่วนเทคนิคถัดมานะครับผมอันนี้ต่อยอดจากการเข้าใช้เครื่องคิดเลขแบบรวดเร็วรวดเร็วนะครับผมใน Control Center นะแต่อันนี้จะเป็นการเอาผลลัพธ์ที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับผมมาแบบรวดเร็วรวดเร็วเช่นกันนะครับโดยการปัด Control Center ลงมานะครับผมแล้วก็แตะค้างไปที่ไอคอนเครื่องคิดเลขอันนี้เราก็สามารถคัดลอกผลลัพธ์ล่าสุดที่เราเพิ่งคำนวณไว้เมื่อกี้เนี่ยออกมาแล้วก็เอาไปวางที่ไหนก็ได้นะครับผมตามใจที่เราต้องการโดยที่ไม่ต้องไปเข้าแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้คัดลอกได้เลยแล้วก็ไปวางได้เลยนะฮะ ซึ่งเทคนิคถัดมานะครับผมอันนี้น่าจะรวดเร็วกว่าการเข้าแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขนะครับผมด้วยการปัดลงมาเพื่อให้เห็นแถบค้นหาตรงนี้นะครับแถบค้นหามันจะขึ้นมาด้านบนตรงนี้ให้เราพิมพ์โจทย์ของเราไปได้เลยนะครับ100 x 350นี่มันก็จะคำนวณเป็นผลลัพธ์ออกมาให้เราตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องผ่านแอปพลิเคชันเครื่องคิดเลขก็ได้นะตรงนี้ก็สามารถช่วยคำนวณให้เราได้นะครับผมตรงช่องค้นหา iPhone Spotlight ตรงนี้นะครับส่วนวิธีสุดท้ายอันนี้เผื่อใครมือไม่ว่างแล้วก็ขี้เกียจพิมพ์เองแต่อยากคำนวณหาผลลัพธ์นะครับก็ง่ายๆเลยถาม Siri นะครับผม อย่างซึ่ง Siri เนี่ยเขาสามารถคำนวณผลเลขผลลัพธ์ให้เราได้ด้วยนะครับผมหวัดดี Siri 100 คูณ 350
100 คูณ 350 เป็น 35,000
แน่ก็ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องแบบว่าพิมพ์เองก็ได้นะ Siri เขาทำให้เราได้หมดเลยนะครับ ก็ง่ายๆเผื่อใครจะเอาไปใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยพิธีพวกนี้นะครับผมน่าจะทำให้การใช้งานเรื่องของการคำนวณเรื่องของการใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมอาจจะเนื่องด้วยย้ายจาก Android เข้ามาใช้ iPhone หรือว่าใช้ iPhone เองอยู่แล้วมาสักพักหนึ่งแต่ก็ยังคงใช้พื้นฐานอย่างที่ไอช่วงก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ากดปุ๊บกดสีตุ้มหายไปหมดเลยบางทีอยากจะลบแค่ตัว2ตัวกดผิดก็ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่หมดเลยนะครับวิธีนี้แล้วก็เทคนิคพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ใช้งานเครื่องคิดเลข iPhone แบบให้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไหนๆแล้วก็ซื้อมาแพงเนาะก็ต้องใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพซะหน่อยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อมีใครหลายๆคนที่จำเป็นต้องใช้เครื่องคิดเลขใน iPhone เขาจะได้ใช้งานมันให้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองจากคลิปนี้ของ TI นะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วก็เทคนิคดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ